สไตล์ฟันดัด in trend ทำไมอยากอวดเธอ กระโปรงเอวต่ำ
มาวันนี้คุณผู้ชมอยู่ในเกม Wild Ape นะ Wild Ape เกมค่าย pg เกมลิงเกมนี้เลยมา วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะวันนี้คนเรียกร้องรีวิวให้ดูหน่อยอ่ะจัดไปทุน หนึ่งพัน บาทนะกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยโอ้ยหวัดดีอะไรหลายรอบเดี๋ยวว่าทุนพันหนึ่งผม bet สามสิบนะมาเดี๋ยวกดเทอร์โบด้วยเลยแล้วกันไปกันแบบเร็วๆ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับลงต๋ง Channel ด้วยเด้อโอ้โหไลค์ subscribe น้อยจัดเลยวิวก็น้อย ใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงในเกม Wild Ape ทุน หนึ่งพัน วันนี้อ่ะ มา เอา สี่ร้อยสามสิบสอง ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ คือเกมเนี้ยมันต้อง combo สองครั้งติดนะ ลิงมันถึงจะปลดล็อกแล้วกลายเป็น วายแล้วก็คูณเพิ่มด้วย ถ้า combo น้อยกว่าสองครั้งเนี่ยคือบอกเลยว่าแย่นะถือว่าไม่โอเค เพราะว่าลิงมันจะไม่ปลดล็อกแล้วมันจะไม่กลายเป็น วายแล้วมันจะไม่คูณ อ่า ฟีเจอร์ของเกมก็ประมาณนี้ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคูณสี่แล้วเนี่ย อ่า มันเหมือนดูทรงจะยากนะแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะการที่ลิงจะปลดล็อกแต่ปลดหนึ่งเส้นแล้ว เอาพูดซะดิบดีไม่ทันปลดเลยปะโถ มา ไปกันแบบเร็วๆครับผมทุนหนึ่งพันจะไปได้ไกลขนาดไหนวันนี้ดูกันไปพร้อมๆกันนะฮะ อ้าว มาแล้วเคเออวายมาสวยนั่นแหละปลดล็อกลิงแล้ว เอาไหลต่อ เอ้ย เอาดิคูณสี่แล้ว คูณหกมา เอาดิ ได้อยู่นะ อ่าถือว่าโอเคเลยไหมฮะจบไปที่คูณสิบนะเมื่อกี้นี้ ถือว่าเป็น big win อยู่นะหกร้อยหกสิบ bet สามสิบถือว่าโอเคเลย มาเดี๋ยวผมไปต่อเนี่ยห้าสิบบาทมา ตอนนี้อยู่ที่พันเจ็ดเรามาทุนหนึ่งพันบาทนะอ่ะ วายมาอ่าปลดล็อกลิงแล้ว คลิกกันรัวๆโอ้โหลิงมาคูณสี่โอ้โหไม่เข้า มันจะคูณเพิ่มขึ้นทีละสองนะหลังจากปลดล็อก เจไปแล้วปลดแล้ววายสองตัว อ่าไปแล้วปลดแล้วคูณสองแล้วไปต่อไปร้อยยี่สิบห้าคูณเพิ่มเป็นคูณสี่คูณสี่ไปคูณเพิ่มเป็นคูณหกคูณหกไปกับพิซซ่าเก้าหกสิบคูณเพิ่มเป็นคูณแปด ถือว่าได้อยู่นะเป็นห้าสิบ big win ไปพันสามร้อยสิบห้าอันนี้คือเรากำไรเน้นๆนะกำไรมาประมาณสองพันฝ่าแล้วนะตอนเนี้ยอ่า ไม่ธรรมดานะเออวายมาเอาดีกล้วย ลิงไม่ต้องกินกล้วยอยู่แล้วลิงไม่ต้องกินกล้วยขอกล้วยแล้วสองนั่นแหละสวยคูณสี่ไปสี่ห้าสิบ หน่อยเดียวเกือบไหลต่อนะตอนนี้เรากำไรมาประมาณ สองพัน ฝ่ากำไร สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เลยนะแต่ทุนพันเดียวถือว่าเยอะอยู่ฝากกดไลค์กด subscribe กับลงโต Channel กันด้วยเด้อเออมาดูกันต่อยาวๆโอเคมา วายไป ปะโทวายมาแต่ไม่เข้า เอา free spin แม่งมาวันใน bet ห้าสิบนะ free spin มันมาครับน้อนๆมาแล้วไงล่ะ free spin ดูว่าจะเกลือหรือเปล่าหรือจะปังหรือจะรุ่งโรจน์หรือจะปุ้งปังหรือจะเกลือหรือจะโดนแดกไม่รู้แหละอ้าวดูกัน bet ห้าสิบ free spin ในเกมลิง Wild Ape นะเกมมันชื่อ วาย เอฟ มั้งเขาเรียกกันแต่ผมเรียก Wild Ape อ่ะผมไม่รู้ผมก็มั่วๆไปนะ มา มาโอ้โหไม่ได้เลยสี่ร้อยตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย อ่าเหลือสี่หมุน
Okay.
ลิงอยู่ที่คูณหก J มา J มาร้อยยี่สิบคูณแปดแล้วตัวอะไรไม่รู้ไปต่อ สองพันสี่ คูณสิบก็มากับตัวอะไรไม่รู้สามเจ็ดห้า Y มาต่อกับ K A สวยคูณสิบสองไปอีก ถือว่าเอาเรื่อง กระเบื้องแตก คูณหนึ่งพันล่อไปเกือบหมื่นแล้วนะตอนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ สี่พันเป็น super mega win ด้วยอ่า เอาเรื่องจัดนะใครอยากเล่นเกมลิงนี่ก็ไม่รู้นะ เกมลิงมันดีไหมผมก็ไม่ค่อยกล้าแนะนำแต่ละคนคงมีรสนิยมมีความชอบแบบว่าฉันชอบเล่นเกมนี้ฉันชอบเล่นเกมนู้นแตกต่างกันออกไปนะแต่ว่าใครเป็นสายเล่นสายปั่นอยากลองเล่นเกมนี้ก็ไม่เสียหายนะลองเล่นดูได้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เฮ้ย นี่ก็เป็นหลายครั้งนะครั้งที่ห้าครั้งที่หกแล้วนะที่ผมเล่นเกมนี้นะ มาดู free spin มันจบไปที่ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เอาเรื่องนะ เดี๋ยวผมไปต่อผมขอปรับ bet ก่อนเลยอามาเหลือ เก้าพัน แล้วผมเป็นสองร้อยไปเลยแล้วกันนะ
Okay.
มาคุณผู้ชม เผื่อจะเข้าอีกสักดอกสองดอก K มา Y สองตัวสวยปลดล็อกลิงแล้วด้วย โอ้ยปลดล็อกแล้วไม่ไหลต่อ J มา Y มาหนึ่งตัวไหลไปต่อลิงปลดล็อกเอาละพิซซ่าไปคูณแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบไปสองตัวยังไงคูณสี่ไปเจ็ดพันขึ้นหมื่นเจ็ด เย็ดโด พอเลยวันนี้ทุนหนึ่งพันได้หมื่นเจ็ดก็คือเอากำไรหมื่นฝ่านะกำไรหมื่นหกอ่ะผมพอเลยเนี่ยอันนี้ก็ mega win อีกเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบกำไรมาหมื่นหกแบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะฮะกับลิงวายเอเป้นะใครอยากดูเกมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะในใต้คลิปนี้เลยฝากกดไลค์กด subscribe กับลงต๋ง Channel กันด้วยไม่ว่าสุดท้ายม้าจะเร็วสักแค่ไหนมันก็แพ้ลาเพราะว่าลามันไปก่อนสวัสดีครับผม